อ่ะครับผมวันนี้อ่ะหนังเข้าโรงภาพยนตร์แล้วความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างครับ
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ
เอา เอาคู่นู้นเลยเออ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากแล้วก็ อยากรู้แล้วว่าทุกคนจะแบบ รู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้ เหมือนที่เราเองก็ภูมิใจกับหนังเรื่องนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึก
เออ แล้วฝั่งนี้คะ
ดีใจมาก
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นเช่นกันเพราะว่ายังไม่ได้เห็นแบบตัว final หรืออะไรเลย
เออ รวมเออเออ
วันนี้ก็คือทั้งวันคือตื่นเต้นมากว่าแบบอุ๊ยหนังของเราจะเป็นยังไงทุก
เออ
จะได้ดูใช่จะได้ดูที่ตัวเองเล่น
คนจะมีใช่
<laughs> ตื่นเต้นแค่นี้
รักเองก็ได้เห็นหนังจะได้เห็นหนังเรื่องนี้พร้อมๆกับทุกคนเหมือนกัน
เออ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าความพยายามความตั้งใจของพวกเราทุกคนไม่สิ้นหวังแน่นอนคิดว่าทุกคนจะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็ประทับใจในหนังที่พวกเราร่วมกันสร้าง
ค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็คือจากที่เราพยายามเต็มที่มาตลอดทั้งจากตั้งแต่บทภาพยนตร์นะคะ casting ตัวละครมาเป็นน้องๆทั้ง สี่ คนเนี่ยทุกอย่างคือแบบมัน
อืม
fit in perfect มาก จนวันนี้หนังได้เสร็จแล้ว แล้วก็ถึงวันฉายแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาลองดูค่ะว่าความรักของพวกคุณจะเป็นแบบไหนใน สี่ ตัวละครที่เราวางไว้ ว่าจะเป็นเหมือนเจ เป็นเหมือนนัตตี้ เป็นเหมือนเกรซหรือเป็นเหมือนบีค่ะ
ไออันไม่ spoil uncut หน่อยมันมียังไงอะไรไงบ้างไหมของเรื่องของเรามันต้องน่าติดตามมันต้องยังไงกันบ้าง
เอาจริง ๆนะคะว่าถ้าเกิดพูดนิดเดียวอะคือ spoil
เออเออ
เพราะว่าตอนที่เขียนเนี่ยก็คือในทุก beat ในทุก scene อะเราล็อก ถ้าพูดคำเดียวคือ spoil แล้วมันจะ spoil เป็น scene เป็นต่อเนื่องไปดังนั้นถ้าเข้าไปนั่งดูนะคะ ทุกคนคะถ้านั่งดูอะคนดูต้องทำยังไงคะกระพริบตาจากโรงไม่ได้ป๊
อย่างนี้
กระพริบตาไม่ได้ลุกเข้า
อปคอร์น
หยิบอย่างนี้เลย
ห้องน้ำไม่ได้
ทุกคนต้องทำอย่างนี้นะ
อ่ะถ้าป๊อปคอร์นค่ะ
อ่า
ห้ามกระพริบตาไม่งั้นจะ
พลาด
ใช่เดี๋ยว
จะพาช็อตเด็ดพาช็อตเด็ดพาช็อตเด็ด
คือหมายถึงว่าหมายถึงเผลอไม่ได้เลยเออ
ไม่ได้เลยเพราะว่าทุก
เปิดแล้วงงเลย
ทุกทุกแบบทุก
เออ
detail มีรายละเอียดมีอะไรซ่อนอยู่หมดเลย
อ่าคือหันเมาส์คนข้างๆได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยไม่ได้
ตาตาต้องจ้องจอ
ต้องมองแบบนี้
ไม่ได้หรอ
ไว้นะ
แกแกแก
หันไปเมาส์ปุ๊บหัน
เออเมา
ว่ายังไง
กลับมาอีกทีถึงไหน
เมาเมา
ลืมแล้วลืม
ได้
แล้ว
แล้ว
อันนี้ก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นหนึ่งในความท้าทายของการทำหนังเหมือนกันว่าหนังต้องดำเนินเร็วทุกอย่างมันต้อง แบบอยู่ในกระบวนการเออใช่ไหมเอาผู้กำกับครับผมใช่ไหม
จะได้น่าสนใจนี่
ค่ะ ก็เป็นความท้าทายของเราที่จะต้องเล่าเรื่องทุกอย่างให้มันชัดเจน แล้วก็ตอบโจทย์เนาะทั้งความสนุกต้องอยู่ครบ
เออ
เรื่องต้องกระชับอะเนาะแล้วทุกอย่างก็คือสีสันต้องออกมาอย่างที่เราดีไซน์ไว้ แต่ว่ายังไงซะ My Ex Wedding อะในวันนี้ที่ออกมาฉายแล้วถามว่าพอใจไหมพอใจมาก แล้ววันนี้ค่ะหนังเป็นของผู้ชมแล้วค่ะรบกวนมาดูแล้วก็บอกพวกเราหน่อยว่าความพยายามของพวกเราเป็นอย่างไรมาให้กำลังใจพวกเราหนังไทย My Ex Wedding ด้วยค่ะ
อย่างน้องๆของแต่ละคนเองก็บอกว่ามันก็จะมีซีนของตัวเองมีความประทับใจอะไรอย่างนี้ไม่ต้องเล่าเป็นเรื่องอะไรแต่หมายถึงว่าเราประทับใจยังไง
อ่าความประทับใจในหนังเรื่องนี้อ่าจากซีนไหนตอนไหนหนู
อ่ะฝั่งนู้น เออ
ใครนึกออกก่อนแป๊บหนึ่ง
ก่อน
อ๋อ
เยอะอะ
อ่ะบีไหม
เออเออเออฝั่งนี้เออเออฝั่งนี้เออ
อ่ะบีไม่ค่อยได้ว่าอ่ะบีก่อนบี แอนจี้
ความ ความประทับใจของในตัวละครบีเลยแล้วกันนะคะ
อืม
ก็ บีเป็น เรียกว่าตัวป่วนไหมก็ไม่น่าใช่นะคะ บีเป็นตัวสร้างความเฮฮาให้กับหนังเรื่องนี้ก็ทำให้หนังเรื่องนี้มีสีสันมากขึ้นด้วยตัวละครตัวนี้ก็ฝากทุกคนได้ไปตัดสินกันเอาเองว่าสรุปตัวนี้เป็นตัวป่วนหรือว่าตัวตัวสร้างความ
เอ
สร้างสีสันสร้าง
สร้างสีสันหรือ
อ
สีสัน
ยังไงอ่าไม่ spoil
เออ
อืม
ถัดมาค่ะหนูอ่ะ
อ่ะ
ค่ะของมู่ประทับใจเป็นซีนอารมณ์ละกันเพราะว่าซีนเนี้ย
เออ
มู่เชื่อว่าตัวละครอะพอพอเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งอะเหมือนว่า
อือฮึ
คือมันเป็นการตัดสินใจทำสิ่งสิ่งหนึ่ง
เออ
ซึ่งมันก็คือซีนอารมณ์ที่ที่มู่ได้รับเล่นนะคะ
แฟนๆต้องไปดูนะว่าซีนไหนอย่างนี้เออพอดูจบค่อยมาคุยกันเออ
ต้องไปดูต้องไปดู ใช่เพราะตอนนี้อาจจะยังงงว่าเอ๊ะซีนไหน
อะไรวะอะไรวะอย่างนี้เนาะ ทางนู้นค่ะหนู
หนู
นัต
เออ
โอเค
ตี้มาพร้อม
หนู
ก็จริงๆหนูก็ชอบทุกซีนนะ
เออเออ
ใช่แต่ว่าซีนที่รู้สึกว่า ท้าทายก็คือซีนเอ่อดราม่าช็อตแบบช็อตแต่งงานอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันท้าทายตรงที่แบบเวลาน้อยอ่าฟ้าฝนไม่เป็นใจ
เออเออ
ด้วยด้วย
เออเออเออ
สภาพอากาศแต่ว่าเออทุกคนก็ก็ช่วยกันทำออกมาได้ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนลองดูแต่ว่าพร้อมชอบหมดทุกซีนที่อยู่ในหนังเลย
เออ
ว้า
อ่ะลองลองลองดูกันค่ะ
ส่วนของรักเองเนี่ยน่าจะเป็นซีน ซีนอารมณ์เหมือนกัน เป็นซีนที่แบบอุ้ยถ้าพูดก็ spoil อีก เป็นซีนอารมณ์ละกันตอนช่วงท้ายๆที่แบบว่า ทุกคนจะได้เห็นเจในที่แบบโหมันจะดูดูเจ้าชู้ดูแบบเฮ้ยคือตัวละครเจอะต้องบอกว่าสำหรับรักมันค่อนข้างยากเพราะว่าจะนำเสนอออกมายังไงให้ดู
อ่า
สองแง่สองงาม ดูแบบให้คนดูแบบเฮ้ยจะเชื่อแบบนี้เลย
เออ
หรือว่าจะเชื่อจะมองเจเป็นแบบนี้สำหรับรักก็ค่อนข้างยาก แล้วก็ซีนที่รู้สึกยากที่สุดก็คือซีนอารมณ์ตอนสุดท้าย
อ่า
แต่แต่แต่ชอบเพราะว่ารู้สึกว่าทำออกมาได้ได้แบบเป็นเจที่เขาควรจะเป็น
อาจจะเป็นเรื่องภาพยนตร์อาจจะพูดมากพูดเยอะๆไม่ได้เนาะมันเป็นการ spoil แต่เรื่องหนึ่ง spoil ได้เลยคือเพลง
อ่
อ่
อ่า
า
า
ภาพยนตร์เรามีเพลงยังไงกันบ้างครับผม
ก็ของเราจะมีเพลงทั้งหมดสี่เพลงนะคะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ทั้งหมดเลย
เออ
ก็จะมีเพลงของพร้อมชื่อพร้อมเพลงของพี่
อืม
เพลงของ
รัก
ชื่อรัก
อ่า
เพลงของมู่ไม่ได้ชื่อมู่นะคะ <laughs> ชื่อเพลงจบค่ะ
เออ
ค่ะส่วนเพลงของจี้ชื่อเพลงให้ค่ะ
ใช่สี่เพลงเลยก็คือเป็นเพลงที่ถอด
อืม
character ในหนังออกมาใส่ในเพลงอีกทีนึงใช่ มันก็เลยแบบ เออมันแบบ มันอ่านออกจริงๆเนาะแบบอ่านออกผ่านเพลงได้เลยว่าตัวละครนี้เป็นแบบไหนอะไรอย่าง
ใช่
หมายความหมายความว่าถ้าเกิดใครฟังเพลงแล้วสามารถ
เงี้ยค่ะ
เดาได้
ดู
เดา
เลย
ได้เลยใช่
ทางได้เลยว่าใครเป็นใครเป็นยังไง
ใช่
ใช่ใช่
ก็ไม่ทั้งหมดค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เออเราเก็บทุกอย่างเอาไว้เลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเพลงอ่ะถ้าใครได้ฟังมาก่อนมันก็จะมีความเพราะในตัวมันเองอยู่แล้วแต่ถ้า
เออ เออเออ
อืม
คุณไปฟังเพลงเนี้ยที่อยู่ในหนัง
เออ
คุณจะรู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะเปลี่ยนไปการตีความจากบริบทของคุณประสบการณ์ของคุณอาจจะฟังเพลงนั้นเพราะมากยิ่งขึ้น
เออ
อืม
อ่ มันอาจจะไม่เหมือนที่เราได้เห็นที่เราได้ยินเสมอ
ใช่
เป็นผลงานการสับขาของผู้กำกับ
ก็จริง ๆ ก็สับเยอะเหมือนกันนะคะขับขาในบทเยอะก็เลยนักแสดงหนูเนี่ยก็เก่งมากนะคะ
สับขา
ไม่กล้าพูดอะไรเลยเพราะกลัวอย่างเดียวทุกคนกลัวคำว่าอะไรคะ
spoil
<laughs>
เดี๋ยวก็จะเอ้ยหลุดเอ้ย
spoil
spoil
เมื่อกี้เกือบหลุด
หลุด
spoil บนเวทีด้วย
เออเออเออ
ก็นี่ไง
ก็
นี่ผู้กำกับเบรกไว้ผู้กำกับเบรก
อ่
spoil หรือเป
ไว้
า
ล่าน้อง
อ่ะในมุมของตอนนี้เรียกกระแสภาพยนตร์ไทยมันก็มานะในมุมเราเราคาดหวังอะไรยังไงกันบ้างครับผม
อ่ะ น้องยังไง
พูดก่อนก็ได้
ค่ะ ก็จริงๆเราก็ต้องเรียกว่าภาพยนตร์เนาะถ้ามองเป็นงานศิลปะชชิ้นหนึ่ง
อืม
แล้วก็เป็นงานศิลปะที่สร้างโดยคนไทย
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีหลายรสนิยมและ My Ex Wedding เนี่ยก็เป็นหนึ่งในหนังที่คิดว่าผู้ชมชาวไทยเนี่ยน่าจะลองมาดูนะคะ รับรองว่าจะได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะแล้วก็ความหมายดีๆ ของการใช้ชีวิตในความรักของพวกคุณค่ะ อยากให้มาอุดหนุนกันนะคะ อุดหนุนหนังไทยค่ะ เพื่อพัฒนาวงการหนังไทยค่ะ
อ่ะปิดท้ายเนาะครับผมเชิญชวนกันหน่อยเร็ว วันนี้รอบกาล่ามีรอบจริงด้วย
อ่ะ
ค่ะ วันนี้ก็รอบกาล่า
ก็ ใช่
คิดว่าทุกคนดูก็ประทับใจแล้วก็อยากให้ทุกคนฝากบอกต่อด้วยนะคะ อืมไป
ฝากบอกต่อด้วยเอ่อพวกเรานะคะจากภาพยนตร์ My Ex Wedding
My ex wedding
ปิงรักคนที่เลิก
ปิ๊งรักคนที่เลิกนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะจะ
สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนค่ะ
วันที่สิบสี่พฤศจิกายนนี้ค่ะ ก็ได้มุมมองความรักใหม่ๆกลับไปแน่นอนค่ะ
ใช่
ค่ะ
โอเคงั้นขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณทุกัท่าน
บ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้อง
ขอบคุณ